คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลินบายแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า ใครกันนะที่แอบชอบคุณนะคะ วันนี้เป็น Pick a Card มีให้เลือก4ใบนะคะ ใบที่1 2 3 และ4ค่ะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกไพ่ที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณที่สุดนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause เลยนะคะ กด pause <laughs> ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากใบที่1นะคะ มาดูกันว่า ใครกันนะที่แอบชอบคุณอยู่นะ ว้าว ดูจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยเขาอาจจะบางครั้งบางคนอาจจะมี อายุที่มากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณมากๆเลยทีเดียวนะ เขาอาจจะดูเป็นคนแบบดุๆหน่อยนะ ดุๆหน่อย แต่ว่าก็มีความอ่อนโยนในตัวนะคะขอดูพลังงานเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ คนที่แอบชอบคุณอยู่นั้น เขาเป็นยังไง คนที่แอบชอบคุณอยู่เนี่ยบางครั้งบางทีนะ คุณอาจจะแบบเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาหาคุณซะทีเดียวนะ เขาอาจจะแอบมองคุณอยู่ ไกลๆนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีความเฉลียวฉลาดเนาะ เป็นคนฉลาด เป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนมีความรู้ เป็นคนดู พัฒนาตัวเองตลอดนะคะ เหมือนเวลานี้เนี่ยเขาอาจจะกำลังคิดอยู่ คือเขาก็แอบชอบคุณเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงนะคะ อะไรอีก ว้าว เนี่ยเขาแอบชอบคุณมากเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกอ่ะ เขาหวังนะ เขาฝันนะ เขาอยากจะให้แบบว่า ความสัมพันธ์มันแบบพัฒนาก้าวหน้ามากๆเลย คือเขาอยากจะมี คือเขาไม่ได้มองคุณแค่แบบว่าชอบฉาบฉวยอ่ะ เขาชอบคุณมากๆ แล้วเขาก็แบบอยากจะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไปสู่จุดที่แบบว่าเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ มีความมั่นคงอ่ะ อะไรอีกที่เป็นพลังงานของเขา Ace of Cups เนี่ยเขาชอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> เขาชอบคุณมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าคลั่งรักเลยก็ได้ก็ว่าได้นะ คือคนเนี้ยเขาชอบคุณมากๆเลยนะ เขาแบบ เห็นคุณเป็นพลัง เป็นแบบ เห็นคุณเป็นพลัง เห็นคุณเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ สิ่งดีๆอะที่เข้ามาในชีวิตเขาที่แบบ เติมพลัง เติมกำลังใจ เติมความรู้สึกดีๆให้ กับคุณน่ะ ให้กับตัวเขาอะนะคะ ดูแล้วพลังงานเขาแบบ รู้สึกดีกับคุณมากๆ มากๆ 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 มากๆเลยทีเดียวนะคะ มากๆเลยทีเดียวนะ อ่ะ สรุปอีกทีนะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกนะ คนที่ แอบชอบคุณนะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ เขาดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ มีความเป็นผู้นำสูง มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด บางคนอาจจะดูภายนอกเหมือนดูดุดุอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นคนคิดเยอะคิดหนักนะ คือเป็นคนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ มีนิสัยแบบ แมนแมนหน่อย เขาเรียกอะไรอะ มีนิสัยแมนแมน นิสัยแบบ โตๆหน่อย เป็นแบบมีวุฒิภาวะค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่ามีความอ่อนโยนโอบอ้อมอารีนะคะ มีความอ่อนโยนนะ เขาเนี่ยแอบมองคุณอยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่ดูน่าสนใจ เป็นคนที่ดูแบบ มีความ ขยัน มีความพัฒนาตัวเองเสมอ เขาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคลั่งรักคุณมากๆทีเดียวนะ เขาไม่ได้ชอบคุณแบบฉาบฉวยหรือแบบ เป็นชอบแบบ แค่ชอบ เฉยๆอะไรเงี้ย คือเขาแบบจริงจังกับคุณมากเลย คือเขาแบบคลั่งรักคุณมาก มองว่าแบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไปสู่จุดที่แบบว่า มันแบบดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มองว่าคุณแบบ เป็นสิ่งดีๆอ่ะ เป็นความโชคดีที่เขาได้พบเจอกับคุณน่ะ โอ้ย น่ารักมากๆนะคะ น่ารักมากๆทีเดียวนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ มาดูกันคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ใครกันนะที่แอบชอบคุณอยู่ ว้าว คนที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนใกล้ตัวคุณนี่แหละ เผลอๆก็วนเวียน หรือว่าอาจจะเป็น หรือบางคนที่มาดูคลิปนี้นะ <laughs> คนที่มาดูคลิปนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ มีแฟนอยู่แล้วนี่แหละ ซึ่งคนที่แอบชอบคุณก็คือแฟนคุณนั่นแหละนะคะ บางคนนะ อาจจะมาดูเล่นๆ เป็นไปได้ คือคนที่เป็นแฟนคุณนั่นแหละ <laughs> แอบชอบคุณอยู่ คือเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่ อยู่รอบตัวคุณนี่แหละ นะคะ อยู่รอบตัวคุณอาจจะเป็นเพื่อนฝูง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบเคยไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ หรือว่าเป็นคนที่แทบจะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณเลยก็เป็นไปได้ อาจจะรู้จักพ่อแม่พี่น้องของคุณนี่แหละ คือคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะแบบ คือคุณอาจจะรู้จักเขาอยู่แล้วนี่แหละ บางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่า เอ้า นี่เขาชอบเราเหรอ แต่เห็นว่า หรืออาจจะยังไม่มั่นใจ แต่คุณก็พอเดาออกแหละ เพราะว่าเขาเนี่ยมาวนเวียนอยู่กับครอบครัวของคุณนี่แหละ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบ มีความอ่อนโยนนะ เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร มนุษยสัมพันธ์ดีนะ เข้ากับทุกคนได้ดี เข้ากับทุกคนได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่ชอบดูแลผู้คน แล้วก็ดูแลคุณด้วยนะ อะไรอีกที่เป็นพลังงานของเขาขอดูหน่อยนะคะ Five of Pentacles นะคะ ดูแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ พยายามจัดการชีวิตให้ดีที่สุด พยายามจัดการชีวิตให้ดีที่สุด แล้วก็ หลายครั้งหลายทีเนี่ย เป็นคนที่ พึ่งตัวเองอ่ะ พึ่งตัวเองเป็นหลักนะ คนเนี้ยเป็นคนที่พึ่งตัวเองเป็นหลักนะคะ พลังงานของเขาคนที่มาชอบคุณนี้เป็นอย่างไร มาดูกันสิ ว้ายกระเด็นไปนู่นเลย Friendship เนี่ย ดูแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ย เขาเนี่ยน่าจะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ อ่ะโอเคเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ เนี่ยเป็นเพื่อนคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยแหละ มีความสัมพันธ์บางคนอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะมีความสัมพันธ์กันที่ดีกันมายาวนานนะดูเหมือนจะเป็นเพื่อนนี่แหละแต่จริงๆแอบชอบคุณมานานแล้วนะคะก็เป็นไปได้มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานแล้วก็แอบชอบคุณก็เป็นไปได้มีความสัมพันธ์ที่เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ดีๆมากๆเลยเนี่ยคนเนี้ย เป็นแบบเข้าอกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะอะไรอีกที่เป็นพลังงานของคนนี้Eight of Cups บางคนนะต้องบอกว่าบางคนบางครั้งบางทีนะคนคนนี้อาจจะพึ่ง อาจจะเป็นคนที่เพิ่ง เลิกรากับแฟนมา อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกรากับแฟนมาแล้วก็เป็นเพื่อนกับคุณนี่แหละแล้วเลิกรากับแฟนมาแล้วก็แอบชอบคุณอยู่แล้วอะคือมีความรู้สึกดีๆกับ ให้กับคุณมาโดยตลอดอยู่แล้วแล้วก็เพิ่งเลิกหรือว่าเพิ่งจากลาคนใครคนใดคนหนึ่งมานะคะเพิ่งจากลามาแล้วก็ตอนเนี้ยความรู้สึกที่แอบชอบคุณอ่ะมันก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะคะอะไรอีกที่เป็นพลังงานของคนที่แอบชอบคุณอยู่ Ten of Cups ดูแล้วเขาแบบว่ามองคุณเป็นครอบครัวจริงๆนะแล้วเขาน่าจะรู้สึกอบอุ่น เวลาที่อยู่กับคุณด้วยก็เป็นได้คือจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นเพื่อนที่มันแบบผูกพันกันมาเนิ่นนานแล้วเขาแทบจะรู้สึกว่าคุณหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณหรือเป็นส่วนหนึ่งของคุณมาโดยตลอดอ่ะเขาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นแบบมันสามารถพัฒนาไปได้อย่างสวยงามนะ ดูเขาแบบ จริงจังอยู่นะจริงจังอยู่นะและรู้สึกดีกับคุณมากๆทีเดียวรู้สึกดีกับคุณมากๆทีเดียวหลายคนอย่างที่บอกไปบางคนอาจจะเป็นคนที่มีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้วมาดูคลิปนี้เล่นๆเป็นไปได้ว่าเนี่ยแหละคือแฟนของคุณนั่นแหละค่ะ นะคะหรือถ้าเป็นว่าเป็นคนที่ ยังไม่มีนะอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรอบตัวคุณนี่แหละซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีคือมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดนะคะเขาเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองนะพึ่งพาตัวเองแล้วก็ ดูแลตัวเองมาอย่างดีแล้วตัวคุณนะเหมือนช่วย support ช่วยดูแลช่วย เป็นกำลังใจเป็นอะไรมาให้กันตลอดอ่ะมันก็เลยสร้างความรู้สึกดีๆให้กันมาเรื่อยๆนะคะอะไรอีกที่เป็นพลังงานของคุณ คนที่ชอบคุณนะคะ healing เนี่ยดูสิ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนแบบพลังงานบวกให้กับเขาอะเป็นพลังงาน ดีๆเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเขาเป็นพลังงานที่เขาอะเมื่อใดก็ตามที่เขารู้สึกท้อแท้ไม่สบายใจอะคุณจะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดี ดีมากๆเป็นแบบที่ปรึกษาเป็นที่แบบเยียวยาหัวใจเขาอะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆก็เลยแอบชอบคุณนี่แหละ นะคะแอบชอบคุณคือมองคุณเป็นแบบครอบครัวเลยแหละ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามมากๆเป็นมองว่าคุณมาแบบ healing ใจเขามาดูแลเขามาแบบ ทำให้เขารู้สึกดีมากๆมันก็เลยทำให้เขารู้สึกแอบชอบคุณค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ สดใสสดชื่นมากๆเลยนะคะอ่ะ ต่อมานะคะคนที่เลือกไพ่ใบที่3ค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ คนที่แอบชอบคุณอยู่ต้องบอกว่า เวลานี้นะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูยุ่งๆหน่อย เขาจะดูเป็นคนที่แบบกำลังยุ่งๆเหมือนชีวิตยุ่งหรืองานยุ่งหรืองานหนักไม่คิดว่าคุณอาจจะไม่คิดไม่ฝันเลยก็ได้ว่าอ๋อเขาชอบเราเหรอดูเขาแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยดูเขายุ่งๆกับงานเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาแอบชอบคุณอยู่นะคะและเขาก็รู้สึกว่าการที่จะจีบคุณหรือว่าเข้าหาคุณนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเหมือนกับว่าคุณน่าจะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณเนี่ย มันต้องแบบฝ่าฟันต้องแบบ ต้องเจออะไรหนักๆกว่าที่จะแบบสามารถ พิชิตใจคุณได้เขาคิดอะไรแบบนั้นนะคะขอดูพลังงานเพิ่มหน่อย นะคะคนที่แอบชอบคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่3นี้ บางคนบางครั้งบางทีนะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเพิ่งจบกับใครมานะเพิ่งจบกับใครมานะแล้วก็มาแอบชอบคุณหรือบางครั้งบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีท้อเหมือนกันนะ คือเหมือนไม่สนใจคุณแต่จริงๆแล้วแอบชอบคุณอยู่นะคะก็เป็นไปได้หรือบางครั้งบางคนคนนี้นะคนที่เลือกไพ่ใบนี้บางครั้งบางคนคนที่แอบชอบคุณอยู่ก็คืออาจจะเป็น แฟนเก่าของคุณก็เป็นไปได้นะคะที่เพิ่งห่างหายกันไปนะคะก็เป็นไปได้ว่าเขาก็ยังแอบชอบคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะอะไรอีก ดูแล้วเหมือนกับว่านี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นไปได้เลยว่าคนที่แอบชอบคุณอยู่เขาอาจจะยังสับสนในตัวเองเหมือนกันนะ เหมือนสับสนในตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะยังไงกันแน่เหมือนกับว่า เป็นไปได้เลยว่าอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนเก่าๆใครที่เคยคุยกับคุณแล้วแบบห่างหายกันไปจริงๆแล้วแอบชอบคุณอยู่แล้วก็ เขาเป็นคนที่มีความคิดแบบสุดโต่งเหมือนกันนะบางครั้งบางทีนะแล้วเขาก็กำลังแบบสับสนในตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเราชอบหรือเปล่าหรือไม่ชอบหรืออย่างไรนะแต่จริงๆแล้วเขาแอบชอบคุณอยู่อะไรอีกที่เป็นพลังงานของเขาคนที่เลือกไพ่ใบที่3คนที่แอบชอบคุณ คนแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความมุ่งมั่นนะมีความมุ่งมั่นปรารถนาคือพยายามทำชีวิตให้ดีเนี่ยแหละแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีนะบางครั้งบางคนจะเห็นเลยว่าคนที่มาเลือกไพ่ใบนี้นะคนที่แอบชอบอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานทำการเก็บเงินเป็นคนที่ขยันน่ะขยันทำมาหากินก็ต้องการเก็บเงินเก็บทองต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเป็นไปได้ว่าพยายามสร้างเนื้อสร้างตัว คือเหมือนเขาทำงานเยอะสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณนะแต่จริงๆแล้วอะ คือเขาชอบคุณแอบชอบคุณและเป็นไปได้ว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเนื้อเก็บทองเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาทำเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเขามีความมั่นคงอะไรบางอย่าง นะแล้วถึงจะสามารถไปโฟกัสคุณได้ก็เป็นไปได้นะอะไรอีกที่เป็นพลังงานของเขาคนที่เลือก ไพ่ใบที่3คนที่แอบชอบคุณ The Emperor เนี่ย เห็นไหมจริงด้วย คือเขาเนี่ยต้องการชีวิตที่มั่นคง ต้องการให้ชีวิตเขามีความมั่นคง มั่งคั่ง มีความพร้อมมากๆนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะแบบทำงานหนัก ทำงานเยอะ เก็บหอมรอมริบ เก็บเงินเก็บทองมากทีเดียวนะ แล้วก็ดูแล้วเขาเป็นคนที่แม้เขาจะเก็บเงินเก็บทองหรือทำงานเยอะหนักหนาแค่ไหนนะ แต่ตัวเขาเองเนี่ย ถ้าถึงเวลาเปย์เขาเปย์นะ จะบอกอย่างนี้ <laughs> ถึงเวลา เปย์เขาเปย์เขาเป็นคนดูแลคนดีทีเดียวแหละ ดูแลในเรื่องของการความเป็นอยู่ให้สุขสบาย เป็นไปได้ว่า เขาแบบแอบชอบคุณ แล้วก็อาจจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตมันดี เพื่อที่จะได้แบบเปย์คุณได้อย่างเต็มที่ก็เป็นไปได้นะคะ ใครอีกที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ใครอีกที่แอบชอบคุณอยู่ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ Ace of Cups นะคะAce of Cups ต้องบอกว่าเขามอง เขาจริงจังกับคุณนะ เขาจริงจังกับคุณ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ มองคุณเป็นเรื่องราวดีๆ เป็นสิ่งดีๆ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับเขานะ มีความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณมากๆเลยนะคะ หลายครั้งหลายคน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คนที่แอบชอบคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความจริงจังในชีวิตมากทีเดียวนะ จริงจัง เป็นคนจริงจัง ทำงานจริงจัง ขยันนะ เก็บเงินจริงจังนะ เป็นคนที่มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะ แล้วก็มีความ เป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะดูนิ่งๆนะ บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติ บางคนอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่แบบดูมากกว่าคุณ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ดูแล้วเขาแบบ ภายนอกเขาอาจจะดูแบบเหมือนทำงานทำการตลอดเวลา ดูเหมือนไม่สนใจ ดูแบบเหมือนสุดโต่ง ดูเหมือนแบบ ไม่สนใจคุณนะแต่จริงๆแล้วเขามองว่าคุณเป็นพลังงานดีๆสำหรับเขาเลยทีเดียว แล้วก็บางครั้งบางคนอาจจะเป็นคนที่ เป็นแฟนเก่า หรือเป็นคนที่เพิ่งห่างๆกันไปก็ได้ แต่จริงๆแล้วแอบชอบคุณแล้วกำลังพยายามทำตัวเองกำลังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัว ของตัวเองเนี่ยให้ดีนะ ให้ดีเพื่อที่จะได้สมกับคุณ เพื่อที่จะได้ทำให้คุณ มีชีวิตที่ดีนั่นเองนะคะ เขาอยากจะเปย์คุณเต็มที่พูดง่ายๆนะคะ สุดท้ายค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายนี้นะ คนที่แอบชอบคุณอยู่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนรักอิสระมากๆเลยนะ และเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว เป็นคนมีอารมณ์ขัน มีความสนุกสนานร่าเริงในตัวนะ คนที่ชอบคุณคนนี้นี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่บางครั้งบางคนอาจจะเป็นคนวัยรุ่นก็ได้นะ มีชีวิตที่แบบค่อนข้างเป็นอิสระ แล้วก็รักอิสระมากๆเลยนะ อ่ะ พลังงานของคนที่แอบชอบคุณเป็นอย่างไรอีก ขอดูพลังงานเขาหน่อยค่ะ ว้าว Queen of Swords นะคะ ดูแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ทรงเสน่ห์เหมือนกันนะ คนที่แอบชอบคุณเนี่ย แล้วเขาก็อาจจะมองว่าคุณมีเสน่ห์กับเขามากๆเลย เป็นคนน่าสนใจนะคะ เป็นคนน่าสนใจ เป็นคนแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนึกออกไหม <laughs> เขามองว่าคุณเป็นคนเฟี้ยวฟ้าวนะ เป็นคนเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะ แล้วก็ตัวคนที่ชอบคุณเองเนี่ย เขาก็เฟี้ยวฟ้าวเช่นเดียวกัน มันแบบเหมือนถูกจริตกันนะ เห็นคุณแล้วเฟี้ยวฟ้าว ตัวเองก็เฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหละ เป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่นะ อ่ะ คนที่แอบชอบคุณอยู่เป็นยังไงอีก ขอดูพลังงานหน่อย Exotic ดูเหมือนคนที่แอบชอบคุณอยู่นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักตัวเองทีเดียวนะ รักตัวเองไหน นั่นหมายความว่า เขารู้ว่าเวลาไหนเขาควรจะพัก เขาจะให้เวลาตัวเองพักผ่อนเต็มที่ เขาจะไม่แบบ เขาจะรู้ว่าแบบไม่หักโหมตัวเองจนมากเกินไปในการทำงาน การเรียนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เขาจะมีเวลาพักให้กับตัวเอง เขาจะแบบ บริหารจัดการตัวเองอ่ะ เหนื่อยก็พัก จะเป็นคนไม่อะไรมากกับชีวิต คือเป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน มีความสุข ประมาณนี้นะคะ ใครอีก ไม่ใช่ใครอีก ดูเหมือนจะมีหลายคนนะ คนกองเมื่อกี้เหมือนกัน น่าจะมีหลายคนที่ชอบคุณก็เป็นไปได้นะ อ่ะ คนที่แอบชอบคุณอยู่ มีลักษณะยังไงอีก ขอดูพลังงานหน่อย Friendship อาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้นะ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเนี่ย เที่ยวด้วยกัน ทำอะไรด้วยกัน เห็นความเฟี้ยวฟ้าวของคุณ เห็นความเฟี้ยวฟ้าวของตัวเองแล้วมันแมทช์กันเหลือเกิน มันโดนใจอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกัน เป็นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็รู้สึกชอบพอกันนั่นเองนะคะ ใคร อ่ะ คนที่แอบชอบคุณนะ มีพลังงานยังไงอีกไหนบอกสิ Healing เห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณนะเป็นแบบ เป็นที่เยียวยาจิตใจเขาอะรู้สึกถึงพลังงานบวกพลังงานดีๆ เวลาที่ได้อยู่กับคุณ เวลาที่ได้คุยกับคุณ เขารู้สึกดีมากๆ แล้วก็รู้สึก มีความรู้สึก สดชื่นสดใส มีความรู้สึกดีมากๆเลยทีเดียวที่จะได้คุยกับคุณได้แบบ ได้คบหาคบค้าคบหาคบค้าสมาคมกับคุณนะคะ คือเขามีความรู้สึกดีๆอ่ะพูดง่ายๆนะ รู้สึกดีๆ รู้สึกว่าคุณเป็นแบบ แหล่งพลังงานบวกของเขาเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเขานะ มาเยียวยาจิตใจของเขาทำให้จิตใจของเขามันสดใสสดชื่น มากๆทีเดียว สุดท้ายค่ะ พลังงานของคนที่แอบชอบคุณ เขาเป็นใครนะ Four of Pentacles นะคะ ต้องบอกว่า ตัวเขาเองนะ จะมองว่า คุณเนี่ย เหมือนอยู่ เขาเรียกอะไรอะ มองว่าแบบคุณเนี่ย บางครั้งบางทีเหมือนคุณเก็บตัวเหมือนกัน หรือตัวเขาเองบางครั้งบางทีเก็บตัว เขาอาจจะดูสนุกสนานร่าเริง แล้วก็ดูรักชีวิตเป็นอิสระดูเฟี้ยวฟ้าวนะ แต่บางครั้งบางทีเขาก็จะดูเก็บตัว จนทำให้คุณก็เลยไม่แน่ใจไง เพราะบางครั้งบางทีเขาก็จะแบบเหมือนเก็บตัว ตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน บางครั้งบางทีคุณเก็บตัว ก็เลยอาจจะไม่รู้ว่า ท่าทีที่เขาแสดงออกมันเป็นยังไง มันเหมือนต่างคนต่างเก็บตัวมีความคล้ายกันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเฟี้ยวฟ้าวนะ หรือว่าความเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ บางครั้งบางทีแต่ว่าพอมาเจอกันจะเป็นมิตรภาพที่ดี แล้วก็มีการเยียวยาจิตใจกันนี่แหละ มันก็เลยทำให้ เกิดความรู้สึก แอบชอบอยู่ลึกๆนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกจนสุดโต่ง แต่ว่ามันทุกครั้งที่เจอกันคือมีพลังงานดีๆให้กับกันนะมีการส่งพลังงานดีๆให้แก่กัน แล้วก็ส่ง กำลังใจให้แก่กันนั่นเองนะคะและนี่คือ ทั้งหมดของคนที่เลือกไพ่ใบที่4ค่ะ ใครกันนะที่แอบชอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่พิเศษให้ดีกว่าสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะ ต้องบอกว่าบางคนบางครั้งบางทีอาจจะมีมากกว่า1ใบก็ได้นะ เวลาที่คุณรู้สึก ว่าดึงดูดมากกว่า1ใบคุณเปิดได้เลย เพราะบางคนเนี่ยแสดงว่ามีคนแอบชอบมากกว่า1คนฮอตมาก ทรงเสน่ห์มากนะคะ เป็นไปได้เลยจริงๆแล้วเมื่อกี้แม่หมอพูดหลายทีนะสองกองเนี่ยพูด ปากพูดออกมาเองอะว่าใครอีกใครอีกเนี่ยแสดงว่ามีมากกว่า1คนนะสำหรับบางคนที่เลือกแต่บางกองนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ขอดูพลังงานหน่อยสำหรับเป็นคำแนะนำนะ ว่า เวลาคนแอบชอบคุณอยู่เนี่ย จะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของคุณแล้วกันนะ ว่าแบบ คุณจะทำยังไงดีล่ะกับความรู้สึกแอบชอบแบบนี้นะคะ มีคนแอบชอบคุณ ทำยังไงให้ได้ไปต่อ นะคะทำยังไงให้ได้ไปต่อ Nine of Wands นะคะ Page of Cups นะคะ แล้วก็ The Chariot นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคนที่ กำลังสงสัยมีคนแอบชอบเราหรือเปล่านะอะไรเงี้ยความรู้สึกลึกๆของคุณคุณน่าจะมีความกังวลสูงมากๆเลย กลัวคิดไปเอง กลัวแบบว่ามันจะใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่านะ อึดอัดจะถามก็ไม่กล้า แต่ไม่ถามก็อึดอัดอะอยากรู้อะไรต่างๆนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำเลยก็คือว่า คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะ จะบอกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว อยากรู้ก็แค่ถาม นะ ลุยไปเลย ลุยไปเลยมัน The Chariot เขาแบบแนะนำให้ลุยไปเลย ถามไปเลยนะคะ ถามไปเลยว่ารู้สึกอย่างไรลุยไปเลยนะคะคุณก็มีเสน่ห์ในแบบของคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะสำหรับคนที่แบบค่อนข้างที่จะมั่นใจ มีโอกาสที่จะสมหวังด้วยมีโอกาสที่จะแบบลุยถามไปแล้วแบบอ้าวใช่เหรอ ขอบคุณมากตรงใจตรงกันอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงทีเดียวนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ารู้สึกกังวลหนึ่งคือให้เวลาตัวเองก่อนอันดับแรกนะให้เวลาตัวเองก่อนให้เวลาที่จะ ดูท่าทีของคนที่คุณสงสัยว่าเขาแอบชอบคุณนะอันดับที่หนึ่งให้เวลาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องรีบใดๆดูท่าทีก่อน สองถ้าเกิดความมั่นใจว่าน่าจะใช่แน่ๆนะ สิ่งที่ไพ่แนะนำคือ ลุยเลย ลุยเลยแต่ว่าไม่ได้ลุยด้วยความแบบคาดคั้นหรืออะไรอย่างนี้นะก็คือลุยแค่แบบ อาจจะแบบ มีการหยั่งเชิงก่อนก็ได้หยั่งเชิงก่อนว่า มัน The Chariot เนาะมันเป็นเหมือนนักรบอาจจะต้องมีเทคนิคเนี่ยแพรวๆนิดนึงหยั่งเชิงก่อนดูจากการถามดูจากการแบบไปอยู่ใกล้ๆดูซิว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไรเขาเป็นอย่างไรนะคะเขามีอาการแบบไหนหลบตาหรือเปล่าเขินอายหรือเปล่าหรือว่ามีท่าทีในการดูแลเอาใจใส่คุณมากเป็นพิเศษหรือเปล่าเมื่อสังเกตเห็นอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถามไปเลยนะคะเพราะมันมีโอกาสถ้าเกิดว่าใช่ตามนี้มันมีโอกาสที่จะ ใจตรงกันนะเป็นไปได้สูงทีเดียวนะคะเป็นไปได้สูงทีเดียวนะเพราะคุณก็มีเสน่ห์ในแบบของคุณเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขาเช่นเดียวกันแล้วก็ มีโอกาสมากๆเลยที่จะ สมหวังในความรักหรือว่าคลิกหรือว่าใจตรงกันนะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะทาโร่คนนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆนะสร้างหัวใจให้พองโตแล้วก็มีความรู้สึก 14 อีกครั้งกับใครหลายๆคนนะคะแล้วก็รู้สึกสดชื่นชุ่มชื่นหัวใจในเรื่องของความรักไม่มากก็น้อยนะคะใครตรงไม่ตรงอย่างไรพิมพ์มาเล่าให้แม่หมอฟังด้วยนะ หรือว่าใครอยากจะดู แบบไหนหรืออยากจะเจาะลึกอะไรเรื่องของการแอบชอบอะคอมเมนต์มาบอกแม่หมอได้เนาะจะได้ทำคลิปดีๆเพิ่มเติมนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ถือว่าเป็นค่าครูที่มอบให้กับแม่หมอนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะมาไลค์มาแชร์มาคอมเมนต์แล้วก็มาร่วมสนุกในทุกๆ Pick a Card หรือว่า มาชมทุกๆคลิปเลยนะคะแล้วก็ติดตามทุกๆช่องทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆกด see first ให้ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย